สาระน่ารู้กับไก่เยาวนุชค่ะ เรามาเช็คอาการโรคซึมเศร้าตามเกณฑ์ของแพทย์กันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ พี พี ที วี ออนไลน์นะคะ ซึ่งได้ข้อ เอ่อ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนี้ เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ มาเปิด เก้า ข้อเกณฑ์วินิจฉัยโรคซึมเศร้าเป็นนานแค่ไหนควรพบแพทย์ เมื่อเราพูดถึงโรคซึมเศร้า โรคทางจิตเวชที่ฆ่าชีวิตคนมาแล้วมากมายนะคะ แล้วเราแทบจะไม่รู้เลยว่าคนที่เดินสวนกันกับเรา คนที่นั่งทำงานด้วยกัน หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่บ้านเดียวกัน เป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ อย่าว่าแต่คนรอบข้างเลยค่ะ แม้แต่ตัวของเราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าอาการดิ่งแบบนี้ใช่ซึมเศร้าหรือไม่ ฉะนั้นแล้วเรามาเช็ค เก้า อาการต่อไปนี้นะคะ อ่า มาดูว่าคุณเป็นกี่ข้อคุณก็ติ๊กถูกไปเลยนะคะ เออ เราจะได้มาสรุปกันท้ายๆว่าคุณเป็นมากน้อยเท่าไหร่เป็นกี่ข้อในบรรดา เก้า ข้อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ คุณมีอารมณ์นี้หรือไม่ มักมีอาการเชิงลบ มีอาการเศร้าท้อแท้หดหู่สิ้นหวังอย่างต่อเนื่อง ร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุ มีความกังวลหรือหงุดหงิดมากเกินไป จนส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานและความสัมพันธ์ต่อคนรอบข้างค่ะ ข้อที่สองนะคะ เบื่อหน่ายสิ่งรอบตัว เก็บตัวไม่อยากจะพบไม่อยากจะคุยกับใคร เลิกสนใจในกิจกรรมที่เคยชอบทำ ข้อสาม พฤติกรรมการกินผิดปกตินะคะ เบื่ออาหารหรืออยากอาหารมากขึ้น กินน้อยไป กินมากไป ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น หรืออาจจะลดลงผิดปกตินะคะ ข้อที่สี่ค่ะ มีปัญหาในเรื่องของการนอนหรือไม่ นอนหลับไม่สนิท หรือนอนมากจนเกินไป ข้อห้า กระวนกระวายหรือเฉยชา มีอาการกระสับกระส่าย กระวนกระวายมากเกินไป หรือคุณมีอาการตรงกันข้าม คือเฉยชา เคลื่อนไหวช้าลงนะคะ ข้อหกค่ะ อ่อนเพลียง่าย มีอาการอ่อนเพลียง่าย ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ สมาธิสั้น ความจำแย่ลง สมาธิในการทำสิ่งต่างๆ และความสนใจในการคิด และการตัดสินใจลดลง ข้อแปด สูญเสียความมั่นใจ รู้สึกตนเองไร้ค่า คิดว่าตนเองเป็นภาระ สูญเสียความมั่นใจในตนเอง รู้สึกผิดและโทษตนเองอยู่ตลอดเวลาในทุกๆเรื่อง และข้อที่เก้าค่ะ คุณไม่อยากมีชีวิตอยู่ คิดเรื่องความตายหรือการฆ่าตัวตายอยู่บ่อยครั้ง นี่คือ เก้า ข้อนะคะ กับการเช็คอาการโรคซึมเศร้าค่ะ คราวนี้เรามาสำรวจนะคะ เอ่อ เป็นเกณฑ์ที่แพทย์ใช้ในการวินิจฉัยโรคซึมเศร้า หากพบว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิดนั้น มีอาการอย่างน้อย ห้า อาการขึ้นไปนะคะ จาก เก้า ข้อที่เราเช็คเมื่อกี้นะคะ หรือมีอาการในข้อหนึ่งหรือข้อสองร่วมด้วยอย่างน้อย สอง หนึ่ง ข้อนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง ข้อ มีอาการตลอดทั้งวัน เป็นแทบทุกวันต่อเนื่องอย่างน้อย สอง สัปดาห์ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ วิธีการเตรียมรับมือโรคซึมเศร้านะคะ เราก็ต้องหมั่นให้เวลาในการสังเกตร่างกายและจิตใจทั้งของตัวเองและคนใกล้ชิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่ผิดปกติบ้างหรือไม่ เพราะโรคซึมเศร้ายิ่งเรารู้จักมันมากเท่าไหร่ เรายิ่งรับมือกับมันได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ถ้าหากว่ายังมีอาการไม่มาก ควรหาความรู้และคำแนะนำที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าจากแพทย์เฉพาะทาง เพราะจะได้เรียนรู้วิธีการประคับประคองและจัดการอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม สอง หมั่นออกกำลังกายหรือหากิจกรรมทำร่วมกับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัว จะทำให้ร่างกายสดชื่น มีพลังที่ดี และจะช่วยให้อาการไม่แย่ลงค่ะ ข้อสามนะคะ การหากิจกรรมทำเพื่อให้ผู้ป่วยผ่อนคลาย ไม่คิดถึงแต่เรื่องในอดีตที่ทำให้เครียด พยายามให้ผู้ป่วยมีสติอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้อาการป่วยทางใจค่อยๆบรรเทาลงได้มากค่ะ และข้อที่สี่นะคะ คนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว ควรทำความเข้าใจเรื่องของโรคซึมเศร้าให้มาก เพื่อจะได้เข้าใจและรับมือกับผู้ป่วยอย่างถูกวิธี พร้อมกับเฝ้าระวังและสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด สำคัญที่สุดก็คือการลดปัจจัยกระตุ้นอาการซึมเศร้าต่างๆนะคะ อย่างเช่น คำพูดที่อาจกระทบกระเทือนจิตใจ การทะเลาะกัน ทำให้บรรยากาศตึงเครียด และควรงดดูสื่อต่างๆที่มีเนื้อหาเร้าอารมณ์นะคะ ถ้าหากว่ามีอาการจากโรคซึมเศร้าชัดเจนมากขึ้น คุณควรจะไปพบจิตแพทย์ค่ะ เพื่อช่วยประเมินและเข้ารับการรักษาบำบัดอย่างถูกต้องและเหมาะสม หากมีอาการโรคซึมเศร้าในขั้นรุนแรง ทำร้ายตัวเอง หรือเสี่ยงต่อผู้อื่น จะได้รับอันตราย ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลทันที ทั้งนี้โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่มีโอกาสรักษาให้หายได้ เพียงแต่ต้องได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสม เริ่มจากการสอบถามอาการ ผลกระทบที่เกิดขึ้น ระดับความรุนแรง โรคประจำตัว ยาที่รับประทานเป็นประจำไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน จากนั้นแพทย์เฉพาะทางก็จะเป็นผู้ประเมินว่าควรรักษาแบบใด ถ้าหากสงสัยว่าตนเองหรือคนใกล้ชิด มีอาการบ่งชี้ว่าอาจเป็นโรคซึมเศร้า ก็ควรจะรีบมาพบแพทย์ทันทีนะคะ ด้วยความห่วงใยนำมาฝากคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะ ส่งกำลังใจในคอมเมนต์ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ พบกับไก่เยาวนุชได้ใหม่ คลิปหน้า วันนี้โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ